สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสามตัวสามตัวบนชุดเดียวเท่านั้นอ่ะลงงวดนี้งวดแรกนะครับก็เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับหวังว่าลงงวดแรกนี่จะเข้าเลยแล้วกันงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะฮะสำหรับในสูตรนี้หรือท่านไหนนะครับไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนเลือกไม่ถูกนะอยากเข้ามาเป็น เอฟ ซี จะโยงคัดน้อยๆเน้นๆนะครับก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยงวดที่แล้วนี่ อ่าเข้าสามตัวนะแล้วก็ฟันห้าเจาะห้าศูนย์ อยากได้แบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับสำหรับในชุดเดียวเท่านั้นนะฮะก็หลักร้อยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยก็จะตัวเดียวเหมือนกันเข้ามาตั้งแต่ในวันที่สองกันแล้วนะฮะสองมกราคมนะครับเนาะอ่ะสูตรคำนวณได้หกหกสองสำหรับผลที่ออกนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหก หกสองหกนะก็สลับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับงวดแรกงวดที่สองนะครับสูตรคำนวณได้ห้าสี่แปดนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ได้แปด สี่ห้านะครับก็สลับหลักร้อยกับหลักหน่วยนะอ่าสลับกันหลักสิบมาตรงๆอยู่นะครับส่วนในงวดวันที่เจ็ดนะครับสูตรคำนวณได้สามหกห้าผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหก ห้าสามนะครับก็ อ่ะสลับกันในทุกหลักเลยนะครับแล้วก็ในงวดวันที่เก้านะฮะสูตรคำนวณได้ศูนย์ห้าเก้าผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในเก้า ศูนย์ห้านะครับก็สลับกันทุกหลักเลยนะครับเนาะมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณนะของในสูตรนี้กันแล้วว่าจะเป็นยังไงก็เข้ามาตั้งแต่ในงวดนี้แล้วเนาะเราจะไปเอาในงวดก่อนนะครับก็หาในหลักร้อยหลักร้อยนะครับก็จะนำในที่ในหลักแสนหลักแสนนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่ หลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักหมื่นคูณหก หลักพันคูณห้าหลักสิบ คูณห้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่สอง คูณกันแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่สี่นะครับถัดไปก็เหมือนกันก็จะมีที่ในสอง สอง หก ห้า ห้า สองบวกสี่ นะครับ ก็คูณให้ตรงหลักนะครับเนาะอย่าไปสลับหลักนะครับเนาะอ่ะก็ลองวิเคราะห์นะฮะลองคำนวณตามก็ได้นะอ่ะหรือใครไม่อยากคำนวณนะฮะก็เอาดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจเลขเด่นเป็นตัวไหนนะครับหาในงวดนี้นะฮะเก้าสองเป็นสิบแปดมีสองหลักแค่หลักหน่วยนะครับเจ็ดหกนะฮะเป็นสี่สิบสอง สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง เป็นสองอ่ะศูนย์ไม่ต้องใส่หรอกเนาะ จับบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์ สองบวกกันกับสี่ก็จะเป็นหกได้หกในหลักร้อย ส่วนในที่ในหลักสิบนะครับก็จะนำในหลักนะครับหลักหมื่นนี่คูณด้วยเก้า นะครับหลักพันคูณด้วยสองตัวนะเก้ากับห้า หลักร้อยคูณห้าหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยก็จะคูณห้าคูณกันแล้วก็อย่าลืมบวกด้วยเลขคงที่เจ็ด งวดถัดไปก็เหมือนกันก็จะมีที่เก้า เก้า ห้า ห้า ห้าแล้วก็ห้าบวกเจ็ดแค่นี้เลยนะครับก็คูณกันก็อาจจะ หลายตัวหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นในที่เลขเด่นตัวเดียวนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับก็หวังว่าสูตรจะเข้าอีกถูกอีกเดินดีอีกมาอีกและกันนะครับเนาะอ่ะมาคูณกันในงวดนี้นะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม สี่ เก้าเป็นสามสิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ หนึ่ง ห้าเป็นห้า จะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ สามบวกกันกับหกเป็นเก้า เก้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบหก ได้หกนะฮะสลับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะนำนะครับในที่ในหลัก หลักพันนะครับคูณเลขคงที่สอง ร้อยคูณสาม หลักหน่วยนี่จะคูณสองตัวสองแล้วก็เจ็ดนะฮะ งวดถัดไปก็เหมือนกัน สอง สาม สอง เจ็ด สอง สาม สอง เจ็ดในหลักหน่วยสอง สาม สอง เจ็ดแล้วก็สอง สาม สอง เจ็ดในหลักหน่วย เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะสี่นะครับสี่ สองเป็นแปด ห้า สามเป็นสิบห้า หนึ่ง สองได้สอง หนึ่ง เจ็ดก็จะเป็นเจ็ด จะบวกกันง่ายๆก่อนเลยแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์ ห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสอง ก็ผลออกหก สอง หกนะฮะสูตรคำนวณได้หก หก สอง ตามนี้เลยนะฮะงวดถัดไปก็เลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับสอง สองเป็นสี่นะครับ ห้า หก ห้า สามสิบ สาม ห้าเป็นสิบห้า สอง ห้าเป็นสิบหก สองเป็นสิบสอง จับบวกกันนะครับสี่บวกกันกับห้าได้เก้า เก้าบวกกับสองเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับสี่ก็จะเป็นห้าในหลักร้อย ในหลักสิบนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สาม ห้าเป็นสิบห้า สอง ห้าเป็นสิบ หก ห้า สามสิบอ่ะศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบได้เหลือเจ็ด บวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับ หกนะสาม สองเป็นหก หกคูณสามนะครับก็จะเป็นในที่ในสิบแปด หก สองเป็นสิบสอง หกคูณเจ็ด หก เจ็ดเป็นสี่สิบสอง จับบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์ หกบวกกันกับสองก็จะได้ในที่ในแปด นะครับเนาะอ่ะสูตรคำนวณได้ห้า สี่ แปดนะครับผลออกไปในที่ในแปด สี่ ห้านะครับเนาะอ่ะก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับถัดไปนะครับแปด สองเป็นสิบหกนะฮะแปด หกเป็น อ่าแปด สองเป็นสิบหก แปด หกเป็นสี่สิบ แปด หกเป็นสี่สิบแปดนะครับเนาะสาม ห้าเป็นสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ สอง ห้าเป็นสิบ ก็จะเป็นที่ได้หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์เหลือแปดกับห้าบวกกันก็จะได้สามในหลักร้อย หลักสิบนะฮะแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สาม ห้าเป็นสิบห้า นะครับแปด ห้า สี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะสองบวกกันกับเจ็ดได้เก้า เก้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบหก ในหกในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยสาม สองเป็นหก แปด สามเป็นยี่สิบสี่ สอง ห้าเป็นสิบ เจ็ด ห้า สามสิบห้า จะบวกกันหกบวกกับสี่เป็นศูนย์เหลือห้านะครับ ก็สูตรคำนวณได้สาม หก ห้านะครับก็ผลออกหก ห้า สาม ถัดไปนะครับเนาะอ่ะศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์เป็นศูนย์ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า สาม สองเป็นหก ห้าบวกห้าเป็นสิบหกบวกกันกับสี่ได้ศูนย์ในหลักร้อย ส่วนในที่ในหลักสิบ ศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า นะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า หก ห้า สามสิบเป็นศูนย์ สาม ห้าเป็นสิบห้า บวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ สามบวกกันกับห้าเป็นแปด แปดบวกกับเจ็ดเป็นสิบห้า ได้ห้าในหลักสิบนะครับส่วนในที่หลักหน่วย เจ็ด สองเป็นสิบสี่ หกคูณสามเป็นสิบแปด สาม สองเป็นหก นะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะจับบวกกันก็จะเป็นในที่ในสี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์ แปดบวกกันกับหนึ่งได้เก้านะครับสูตรคำนวณได้ในที่ในศูนย์ ห้า เก้านะครับผลออกเก้าศูนย์ห้าชุดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วในล่าสุดนะฮะก็ขอให้เข้าเลิกกันนะครับสาม สองเป็นหกเป็นศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์คูณเลยได้ศูนย์เนาะ ห้า สองเป็นสิบก็จะเป็นในที่หกบวกกันกับสี่ได้ศูนย์ หลักร้อยนะครับส่วนในหลักสิบอ่ะศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์เป็นศูนย์ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือเจ็ดได้เจ็ดในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วย ศูนย์คูณสองเป็นศูนย์ เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับห้า สองเป็นสิบ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ดบวกกับห้าได้สอง และแล้วล่าสุดชุดเดียวเท่านั้นนะครับสลับในสูตรสามตัวนะครับเป็นศูนย์ เจ็ด สอง ก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะไม่แน่อาจจะมาในที่ในล่างก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอีกแนวทางหนึ่งนะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อสลับในที่ในหวยลาวพัฒนาแล้วกันนะก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สองมกราแล้วนะครับสูตรคำนวณได้หก หก สองนะครับผลออกหก สอง หกตัวกลับนะครับแล้วก็งวดที่สองนะครับสูตรคำนวณได้ในที่ในห้า สี่ แปดนะครับผลออกแปด สี่ ห้าก็ ตัวกลับนะครับงวดที่สามสูตรคำนวณได้ที่ได้สาม หก ห้านะครับก็หก ห้า สามก็ตัวกลับแล้วก็ล่าสุดวันที่เก้านะครับสูตรคำนวณได้ศูนย์ ห้า เก้านะก็มาเก้า ศูนย์ ห้านะก็เป็นในที่ตัวกลับนะครับสี่งวดชุดเดียวเท่านั้นนะครับหรือถ้าไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้คัดน้อยๆเน้นๆนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ นี้ก็สวัสดีครับ